สวัสดีครับ พบกับนายโดโน่นะครับ วันนี้ก็มีโปรเจกต์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ตามกระแส Pokemon Go นะครับ วันนี้เราก็จะหยิบเจ้า Arduino นะครับ Uno กับ Ethernet นะครับ เข้ามาทำบอทโปเกมอนกันนะครับ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะเห็นแต่ในหน้าคอมใช่ไหมครับ แต่ช่วงนี้เห็นเขาหยุดพัฒนาผมก็เลยศึกษาเล่นๆดูนะครับ แล้วก็ มันค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ วันนี้เอาคราวนี้ครับมาดูในแอปของเรานะครับ ลองสังเกตเลเวลดูเนาะ กับ EXP เห็นไหมไม่รู้เนี่ย มันสว่างอะ นึงครับ เดี๋ยวหาโฟกัสก่อน ไม่เห็น โอเคนะครับ EXP ของเรา ลงท้ายด้วย 140 นะครับ 140 นะ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเขียนคลิปค่อยเขียนคำอธิบายนะครับ โอเค เสร็จคราวนี้มาดูของกันนะครับ มาดูของกัน นะครับ ให้สังเกตที่บอลนะครับ ตอนนี้บอล มี 2 ลูกกับ 118 ลูกนะครับ เดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงเนาะ พอดีบอทเราเนี่ยจะเข้าโปเกสต็อปด้วยนะครับ ไปหมุนให้นะครับผม วิ่งตาม GPS นะครับผม โอเค ออกจากโปรแกรมแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาเริ่มเกี่ยวกับ Arduino นะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับผม รอบูตแป๊บหนึ่งนะครับผม เห็นไหมเอ่ย โฟกัสให้หน่อย โอเคนะครับ349140นะครับผม เหมือนกันเลยนะครับแบบในตัวแอป โปเกมอนนะครับผม คราวนี้เราก็ปล่อยบอททิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปเก็บเลเวลของมันเองนะครับสังเกตดูนะครับเป็น 450 แล้วนะครับ ก็คือนี่ครับบอทก็จะวิ่งไปตามโปเกสต็อปนะครับ เราสามารถกำหนดพิกัด GPS ให้มันวิ่งหาได้ในรอบ 5 กิโลนะครับ แล้วก็ ในส่วนของบอทเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ พอดีเพิ่งพัฒนานะครับ 660 แล้วนะครับ ยังเพิ่งพัฒนานะครับ ก็ยังมีบั๊กอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ มันก็จะไปเก็บโปเกมอนเองนะครับ ปาบอลเองนะครับ เนี่ยครับ เราใช้ Ethernet นะครับ กับ Arduino Uno นะครับ อนาคตอาจจะเปลี่ยนไปใช้ ESP เนาะ เพราะว่ามีตอนนี้ Memory มันเต็มแล้วนะครับ ใจจริงอยากให้ใช้จอ OLED นะครับ แต่ว่าไม่อยากแกะของใหม่ครับผม ก็สามารถซื้อได้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ หาซื้อได้ในร้าน นาย Arduino นะครับ เว็บ naiarduino.com นะครับผมนะครับ ตอนนี้ EXP 350110 นะครับ 350,100 นะครับ ถ้าดูมือถือนะครับ ก็เราไม่ได้เล่นนะ และที่สำคัญนะครับ ถ้าระยะเวลาแค่นี้เก็บโปเกมอนก็ได้ไม่กี่ตัวหรอกครับ จริงไหมเอ่ย โอเคครับผม คราวนี้ก็ปล่อยให้มันเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราปิดกันดีกว่านะครับผม ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูในตัวแอปนะครับ มือถือผมช้าหน่อยนะครับ ลองมาดูกันในแอปนะครับผม ว่าจะเป็น 150 ไหมครับหวยออก 150 เนาะ 140 150 ไม่รู้ลองซื้อดูนะ ถ้าถูกก็เอามาแบ่งด้วย ช้าหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับ มือถือผมช้า โอเค เข้าเกมแล้วนะครับ ก็มาดูกัน ใครพีเท่าไหร่โอเคนะครับ ลงท้าย 150 เหมือนเดิมนะครับ ลงท้าย 150 เนาะ โอเค ใช้ได้นะครับผม ก็มาดูไอเทมนะครับ ดูไอเทมนะครับ ไม่รู้ว่าลดไหม โอเค บอลหายไปนะครับ 2 ลูก แล้วก็ไอตันอันต้าเนี่ยจาก 118 เป็น 120 เนาะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้จริงนะครับ ผมก็อยู่ในช่วงพัฒนาเนาะ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ naiarduino.com นะครับผม ร้านขายอุปกรณ์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ เซนเซอร์ ไมโมดูลนะครับ ขอบคุณครับ